เฮ้ยโดนดิ
ทีมพันไก่ครับผม
โอ้ทีมงานเราถ่ายคลิปกันทุกคนเนาะ
ตาแรกมาเลยพี่น้อง
อยาก
ไอ้
ดูดูขอดูหน่อยโอ้ย เฮ้ยเอามันจะโดนไหม เอาเอาเลยนะตะเกียบ
โอ้ตัว เตรียมตัวนึง
ต้องต้อง
ตาเลย
โอ้โห ไหมสามหรือสี่
สี่ห้า
สามหรือสี่
ไหนพานผลเอาฝ่ามือมาเทียบดูฟานฝ่ามือพานผลใหญ่ๆนะ
โอ้ย ผมอ่ะ
จัดไปพานไก่ รับรางวัล
อีสาน อีสานพอกระเทินอีสาน อีสานพอกระเทินขอเชิญ มามวนนำกัน
สวัสดีครับน้าเก๋อีสานพอกระเทินครับผม วันนี้พามาหว่านแหครับ ที่บ้านหัวทำนบบ้านพานกบครับผม มากับทีมงาน ชุดใหญ่ชุดเดิมครับผม นำทีมโดยหัวหน้าใหญ่พานไก่ครับผม
สวัสดีครับ
พานไก่เตรียมเชือกครับผมจะขึงดางละ มาถึงก็ลงเลยครับผม
นี่มาตรงนี้
โชว์ขาขาวอีกแล้วครับ กำลังเตรียมตัวครับผม
สวัสดีครับ
พานโทนครับนางรองพอได้เล็ม
เจอกันอีกแล้วครับพี่น้อง
ครับผมพานโทนโทนสายเสียบครับผมฉายานิกเนม
อันนี้
พานผลครับสวัสดีพานผลด้วยนะครับผม
เป็นต้น สวัสดีครับพี่น้องครับ
เจอกันอีกแล้วครับพานผล
ครับเรื่อยๆครับ
น้องทามครับผม
ครับสวัสดีครับ
จากช่องหากินริมคันนาครับผม
หาเล่นน้ำกับพี่น้องไทยแต่เบ็ดหลาย ร้อน
รอดนะ หมายเราวันนี้ครับผม เป็นคลองสาธารณะครับผม บ้านพานกบนะครับเนาะ พานกบพามา เป็นคลองสาธารณะยาวไปนู่นครับ แต่ว่าพานไก่จะถึงถึงดางตรงนี้ครับ ค่ารถกระบะ ถึงไปฝั่งนู้นฝั่งต้นมะพร้าวฝั่งนู้น ถึงฝั่งนู้นแล้วก็ไล่ไปทางนู้นให้เขามาตรงนี้ แล้วเราก็จะหว่านแหกันตรงนี้แหละครับผม
รายละเอียด
ขุนพาเข้าไม้ครับผมเสื้อเขียวพานกบครับ
ครับสวัสดีครับ
พานกบจากช่อง
ผ่านกบพาลุยครับ
นี่
นี่ครับกินถั่วพอได้มัน
<laughs> วันนี้มันแน่นอน ตากแดดมันแน่นอน
โอ้ยมันแคบเลยล่ะ
<laughs> อันนี้ลูกเสือเตรียมเข้าค่ายครับนี่ <laughs>
หัวหน้าเผา
บรรยากาศครับผมบรรยากาศ ดีนะครับนะมีร่มไม้ให้เราได้นั่งพักผ่อนพอดีเลย เริ่มแล้วครับผม ตีน้ำไล่ปลานะครับเนาะ ไล่ปลาไปอยู่ฝั่งทางนู้น แล้วก็เริ่มตีจากจากหัว หัวน้ำฝั่งนี้นะครับเนาะ ตีจากหัวน้ำฝั่งนี้ไล่ไปทางนู้น
เดี๋ยวผมไปก็ได้เพราะว่าปีนเต่าอันตราย
ไปอีกฝั่งทางนู้น พอไล่ไปปุ๊บก็ทำการขึงดาง แล้วก็ลงบานแหเลย
วนอย่างลึกเว้ย น้ำเพียง เราไปเล่นอะไรกันเนี่ย ไม่เดี๋ยวคนมันลึกเลย
ผมไม่ได้ลงกับเขานะครับผมพอดีแผลผมที่ฝ่าเท้า ยังไม่หายดีเลยครับผม ก็เลยไม่ได้ลงกับเขา แต่ก็จะช่วยแต่ก็จะคอย ช่วยเพื่อนๆอยู่บนฝั่งเลยนะครับผมใครเรียกอะไรผมก็ คอยช่วยเหลือเพื่อนๆเขา เกือบเถอะครับเกือบถึงดางแล้ว นี่ดางเราอยู่ตรงนี้ครับขาวๆนี่ เดี๋ยวถึงปุ๊บแล้วก็ ถึง แล้วก็จะบานแหทางในฝั่งทางนู้นครับ ถึงแล้วเรียบร้อย
ไป
เรียบร้อยครับถึงเสร็จแล้ว ที่นี่เราก็จะวานฝั่งทางนี้ครับเนี่ย ฝั่งทางนี้
ไม่กล้ากัดผมหรอก
เมื่อกี้เราไล่มาจากทางนู้นครับ
อืมไม่มี
ไอ้แกทั้งคนไล่มาไล่มาไล่มาเรื่อยไล่มาเรื่อยจนถึงดางครับผม มันก็จะจะมาหวานทางนี้
เห็นเลยเฮ้ย
ทำแหแล้วครับเตรียมลงแหแล้ว วันนี้เอาแหมาหลายผืนครับผม สีเขียวสีแดง สีสดใสเลย
นะ
เตรียมหวานแล้วครับ ผ่านทนหวานไปแล้วครับ หนึ่งฉาก เปิดคนแรกเลยผ่านทน
อะไรมันอยู่ในแหเราไป เหมือนพันไก่วันนั้นเลยว่ะ
เอ๊ะแต่มันมีอะไรมันก็ฟันต้นมัน
เดี๋ยวมาดูพานไก่ครับผม พานไก่ เบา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  ลุ้นพานไก่ครับ
เฮ้ยโดนดิ
ลุ้นพานไก่ครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา
เฮ้ยของใหญ่จริงด้วยเดี๋ยวเหมียพันไก่ครับ
เอาเลยครับพานไก่เมียกันครับผม
ไหน อยู่ไหมล่ะ
เฮ้ยยังยังยัง
โอ้โหตัวใหญ่เลยครับโอ้
ใหญ่จริง
โหของแท้
โอ้ยรุ่นสามโลไหม สองสามโลไม่เห็นปากเมื่อกี้น่ะ
ของแท้เลยครับ
เดี๋ยวรอกล้องเดี๋ยวเราขอทีมงานเราถ่ายคลิป
ตัวใหญ่
ตาแรกมาเลยพี่น้อง
กันทุกคนเนาะ อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็น
เขียวปัดเลยเนี่ย
ปากคุณเนาะ ของใหญ่ ของการของแน่นอนมันอ่านไม้มันเห็นไป
ดูเด้อดูเด้อผู้ชมเด้อ
ไอ้
ดูดู
ขอดูหน่อย
โอ้
โอ้
ย
โหปลาดินสองโลแล้วนะ
ตัวสองตัว
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยผมมันจะโดน
ยอดเลย
ผมมันจะโดนเว้ย เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ตัว เตรียมตัวนึง
ต้องตองไหม
โอ้โห สองตัวเลยครับพานไก่
เดี๋ยว
สอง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 
เลยเลยดันเลยดันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วพี่น้อง
โอ้
ขาเลย
นี่ดูครับ
อุ้ยกับรอดกับรอดไม่ผมตัดทัน
โอ้
เอาไปอีกไหมอะไรนี่นะ
ปนินแม่เอ้ย
สามโลไหม สามหรือสี่
ห้า
สามหรือสี่
นี่ใหญ่จริงครับใหญ่จริง
ไหนพานผลเอาฝ่ามือมาเทียบรูปพานฝ่ามือพานผลใหญ่ๆนะ
เฮ้ย ผมว่า
เปลี่ยนตัวใหญ่ๆดูได้ไปเลยอ่ะ
มีของจริง
เกือบหลับแต่กลับมาได้
โอ
มีของจริง้
ย
ของแท้ของแท้โอ้
เฮ้ย สุดยอดพันกบจริงๆของพันกบอู้
โห
โอ
หวังว่าจะมีหลายๆตัวด้วย
้ของใหญ่ของใหญ่ของใหญ่
หาคู่มันต้องมีคู่พี่น้อง
โอ้โห
โอ้ยช็อตๆไหน
เกือบห้าโลแล้วมั้งเนี่ย
มาเลยพี่น้องมาดู
ไม่ใช่มันรู้ผมจากพาทัวร์ไปหาพันไก่เนี่ย
นั่นแหละผมคิด
ปากลับบ้าน ตัวเดียวพอแล้วกลับบ้านเลย
มาดูปลานิลใหญ่
ใหญ่จริง
โอ้ย
ครับพี่น้อง
สี่ห้าโลน่ะ สามสี่โลน่ะ โอ้
ใหญ่ครับ
ยอย่างขาครับเอาเดี๋ยวต่อเดี๋ยวหวานต่อหวานต่อพี่น้อง
ฝีมือของพรานไก่หนุ่มครับ
ดูความใหญ่อลังการครับผม โอ้โห
ไหนเบียบของเราสุดยอดวันนี้
สุดยอด
ขัดจริง
สี่โลสี่โลอัพครับ
ตะเพียนตะเพียนหน่อยนี่ไม่มีใคร
แม่
ตะเพียนไม่มีใคร
สนใจเลยเนาะ
โอ้ย ใหญ่จริงครับใหญ่จริง
โอเค โอเค วิดีโอ
ใหญ่จริงนักจริงครับผม โอ้โห โอ้ยมือสั่นมือสั่น
ไอ้คนตรงนี้มันมันมีไหมไหม
โอ้หนักจริงๆครับโอ้ จัดไปผ่านไก่ รับรางวัล ตัวใหญ่ครับผม ผ่านทวนรอบสองแล้ว ผ่านไก่
อ้าวมันตู้แค่
กับน้องทามมาเตรียมจะลงแล้วครับผม
เอาแต่มาเถอะตายก็ตาย
ไปวะเยอะไปวะ
โอ้ฟันคนทำไมน่ะเห็นตำรวจเลย
ส่วนใหญ่นี่ ยังคัก
ต่อดิ แต่ป๋ามันอยู่ตรงนั้นแหละ พูด คำถามมันกันว่ามันจะมีป่าไหมนะมาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย
เอาอีกแล้วครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดถึงแม่คิดถึงแม่คิดถึงแม่เอ้าเดี๋ยวพันไก่จับกล้องก่อนผมว่าถ่ายคลิปกันทุกคนนะผม
เอาอีกแล้วพันไก่ไม่เห็นก็ โอ้
อะไรวะ
โอ้ย
อะไรวะ
เอาก็มันหลุมมันนี่มันเป็นหลุมน้ำโป๊ะผมเป็นตำรวจนะป่าอยู่นี่แหละ
มาอะไรวะ
หลุมมันมุดออกนี่มันมันที่มันโอ้นั่นไงนั่นไง
หรือเปล่า ที่ไหนไง เฮ้ย
ตัวอยู่ตะเพียนกัน
อย่างน้อยเราก็มีตัวนะ
มีอีกแล้วครับมีอีกแล้วมีอีกแล้ว
เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่พลาด
ยเฮ้ย มันแรงจังเลยอ่ะ เออ เอาไป
ไป เรื่อยๆกับเขาท่าดิ
โอ้มันเช้านี่เลี้ยกระทะมาลืมไป
ไม่ลอยแล้วดิ
ไปเลี้ยกระทะมา
เออมันมันมัน
เรื่องการหน่อยนึง
อีกหนึ่งแต้มครับปลาตะเพียนสวยๆ
แต่มันหลุมมันรอตรงนี้เนาะ
แต้มที่สามครับ
ตัวเท่าฝ่ามือครับ
หลุมบ้านทนกับไฟอะไรตรงนั้นอ่ะ
เอาไปแต่ช่างพลิก
นี่ เอาแล้วครับผ่านกบ นั่นมาแล้วหนึ่งตัวกบ
ไหนอะไรกินเหรอ
นั่นน่ะตะเพียนนั่นน่ะติดแล้วติดแล้ว
โอ้โหเออฮะเออฮะ พันนางถ่ายเด้อโอ้ยังอยู่ไม่เอาเว้ยมันตีนเหือบหรอ ตีนเหือบเลยเจ้ามีเผาไหม โอเค
ไปดูผ่านทวนครับผมกำลังหาเหลี่ยมกันอยู่ อ่ะ ผ่านทวนหนึ่งสองสามไปโอ้โห สวยงามครับผ่านโทน นางรองพอได้เล็มครับ นิกเนมโทนสายเสียบครับผม
เยี่ยม
นี่ไม่ได้เอาขึ้นเลยครับ ของพานโทนอยู่ตรงนู้นกลางสารครับ
ทั้งหมดมีเนี่ย มีไหม
มี มีเสียงแล้วครับมีเสียงแล้ว พานผล ระบำใต้น้ำครับพานผล
หน่วยมะพร้าวอ่ะ กูรู้กูรู้อยู่หน่วยมะพร้าว จะเพี้ยนไม่เห็นเห็นหรอออกไปแล้ววะเนี่ยโอ้นู่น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 โอ้ขอโชว์กันได้ไหม ว้าว หนึ่งตัว
อีกหนึ่งแต้มครับผมปลาตะเพียนที่สวย
แหมนี่นะหน่วยมะพร้าวอ่ะ
ไส้เดียวกันเลยครับผมไส้
โอ้แต่อะไรตะคุบ
<laughs> ไม่เข้า ถึงแล้วนะครับพานโทน
ตามไม่มาหรอกมันอยู่นู่นแหละ จะเป็นปลาช่อน
ปลาตะเพียนมาหนึ่งตัว
คนค่ะ
ไง
โอ้สองสามแต้มเลยครับผม
สามไปดิ
โอ้
เออเราจะท่อเนาะ เราจะท่อเนาะ
โอ้
ไม่พ้นไม่พ้นเราจะท่อ
สาม สามแต้มเลยครับโอ้โห
แหเขานี่ไม่ธรรมดา โอ้ นี่ โอ้เก่งทัว
จับตะเพียนในน้ำ
ไม่ใช่สามครับสี่แต้มเลย เพียน
เอาแล้วเรา
ตัวใหญ่กว่าฝ่ามือครับโอ้โห สี่ตัวนี้ไม่ใช่เกือบโลนี่
พูดกันนี่ มันจะออกไป
ผ่านครบครับ
เดี๋ยว
โอ้มีครับมีหนึ่งตัว
เดี๋ยวทำครบประมาณนี้กันเนี่ย
ที่พานผลแก มันมีรูท่อ
อาเจ้าที่ใต้ชื่อจ้าจะหาไม่แย่กัน
รูท่ออยู่ใต้
เสียงบานนี้นะ
ใต้นาตอนนาพานผลแล้วครับพานผลเอาไม้ไปแย่
ตัวครับปลาตะเพียน
พอแย่ปุ๊บก็
เฮ้ยเกือบลุกพี่น้อง
พากันหวาน
เกือบครับเกือบ
ได้มาห้าแต้มครับตรงนี้พานผล
มันอยู่ในท่อ
พานผลกันเลยแย่ท่อครับ
เสียงสวยๆเดี๋ยวอันผลจะ
คนอะไรแย่รอบนี้ครับ
ท่อ
เพิ่งแย่แล้วเอาจะเอาแหงรวมแล้วก็แย่
เออ เอ็งหวานแบบหน่วยไปไหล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 อะไรไหลชาเนาะ
พานผลขึ้นมาแล้วครับผม
พอเป็นไหลออกจากท่อดูครับนี่ไหลกันคนละชาละสองสามตัวเลยนี่ครับพี่น้องตะเพียนตะเพียน
พานผลก็ได้มาสองตัวครับผม
ไหนจะดื้อ แย่แย่ไม่สุดไง
ของพานผลสอง
นี่ก็เลย
ของพานกบหนึ่งของพานไก่อีกสี่
แดดตกไป
ทั้งหมดเจ็ดตัวครับรอบนี้
มันก็ลดแล้วเนาะ
พานทุนขึ้นมาอีกรอบครับผม อีกหนึ่งแต้มครับปลาตะเพียนที่สวย
อร่อยเฮ้ย นี่ก็เลย มาจ้ะ ว่า อืม
พานทุน โอ้พานกบไปเอาไม้มาแล้วครับผม จะมา
ผมลง
ทะลวงท่อ
เอาไม้ไผ่มาเย่ท่อครับปลามันอยู่ในท่อเยอะครับมันมีท่อใหญ่อยู่ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เออ
พานผล <coughs> เอาไม้ไผ่ แย่ในท่ออีกครับผม เพื่อไล่ปลามาจากท่อ แล้วก็จะหวานกันต่อ
เห็นเนี่ยไอ้
ตอนนี้เกือบบ่ายสองแล้วครับผม
มันไม่สุด มันเป็นวาเนาะ
เกือบบ่ายสองแล้วเวลาตอนนี้ ก็ยังสู้กันอยู่ครับผม พานไก่กับพานโทน พานผลก็ แย่ปลาในท่อให้ปลามันออกมานะครับเนาะ
เอาลองเอาไม่อันหน่อยแย่ไม่ตก
พอแย่ออกมาปุ๊บพานทน กับพานไก่ ก็รอหวาน ขออนุญาต ย้ายหมายนะครับผม หมายที่เราหว่านที่แรกนะครับเนาะ มันจะเป็นคลองแล้วก็เป็นท่อ ท่อระบายน้ำอยู่ตรงนี้ เราจะย้ายครับผม
อย่าให้มันกระเด็น
ย้ายขามไปฝั่งทางนู้นครับ
เอาเก็บด่างก่อน
ย้ายไปอีกฝั่งทางนู้น ย้ายหมายครับผม ก็ประมาณบ่ายสองนะครับเนาะย้ายหมาย ย้ายของมาอีกหมายหนึ่งครับผม หมายนี้ครับผม เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นครับ โอ้ กำลังเดินมาครับผม กำลังพากันเดินมาเลย ย้ายไม้ครับย้ายไม้ เมื่อกี้เราว่าอยู่ตรงนู้นครับไกลตรงนู้น ขนของมากันละ พานไก่พานโทน
ปลาอยู่ในท่อนี่
ช่วงพักครับ เช้านี้ก็ต้องยกให้พานไก่เนาะพานโทนเนาะ
ครับ ยกให้เขา
เมื่อคืนล่ะ
โอ้ยเมื่อคืนก็จะลองสะเบะสะบะ
ทำไมอ่ะ
ก็ตูก็ไม่ได้เนาะก็ไม่เห็นจักหางเนาะ
เนี่ย โอ
ไม่ใช่ไม่เห็นจักหางดอกเข้าไปก็ยิงพิษยิงพิษ
้
ที่นี่ก็จักจะยังไงก็จะลองกับบ้านอย่างเดียวเลย
มันไม่ใช่ทางของเรา แต่ตอน ตอนเขาเปิดคลิปน่ะ มันเป็นทางของเราแล้วอีกแล้วคลิปนี้นี่ ใช่ไหมลูกเฮ้ย <laughs>
ไม่ดอกไก่ถ้าไอเรา มันจะชนะทุกอย่างมันก็
อ๋อ
สงสารเนี่ยนะ
เป็นงานอีก
อืม เดี๋ยวก็จะว่าโอ้จริงๆก็ไม่ไว้หนากันเลยเนาะไอ้นี่ก็มาหากินก็เกลียดผมก็ไว้หนาผมจักนิดจักหน่อยก็ว่ากันไปอย่างนั้นเองไก่นั่นเด็ก
อืม เนาะ ต้องให้เกียรติกันหน่อยเนาะ
ให้เกียรติกันหน่อยอืม
เดี๋ยวจะไปขยัมได้นางรองสักทีหน้า
เอาเราแค่นี้เหยียท่อพอเหยียปุ๊บ
ช่วงพักครับผม
เอาเหตัน
ก็
เอาเหียกลับ
กินขนมกินข้าวโพดกัน
จ้ะอ่ะ
คุยกันสู้ขนาดครับผม
ผมจะเป็นคนเหยียคนเตรียมเหกับเดี๋ยวทางพาคนมาอันนี้เราเดินอันนี้มันไม่คิดไหม
ไล่ปลาครับ ปลาอยู่ในท่อครับผม
มัน
ทางผมกับพานคนก็
เอาข้างนั้นพอแล้วป่ะ
เอาไม้
มาทางนี้
ไม่สาวไม่ไผ่ยาวนะครับ
เอาละ
กระทุ่งกระทุ่งกระทุ่ง ทุ่งไปไป ของไม้ของพานโทนครับอย่างยาวเลย ไล่ปลาครับ ส่วนไม้ฟัง
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เอาเตรียมตัว เอาเลยทำ ลงไปกดตีนได้ ไปกับพี่ลงกัน
อีกฝั่งหนึ่งก็ เอาแหครับปิดปากท่อไว้ ปิดปากท่อไม่ให้ปลามัน ขามมาฝั่งนี้นะครับเนาะ ไล่จากปากท่อฝั่งนี้
สองผมไปเลย
ให้มันขามมาฝั่งนี้ แล้วก็เอาแห กันไว้ไม่ให้มันกลับมาคืน แล้วเราก็จะหว่านฝั่งนี้ครับผม
นี่มันได้สองชั้นนะคุณ
ไม่ใช่ป่าไม่อยู่ทนหนุนนี่ทนทนน้ำร้อนปัดไป
นั่นเดียวนี่นี่ว่าป๋าอยู่ทนนี้
อือทนหนุนน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
เพราะว่าตอนนี้น้ำลึก
ไล่ปลากันอีกครับผม เมื่อกี้นะครับที่ผม
โอ้โห
พูดให้ฟังนะครับเนาะ
อะไรเนี่ยไหนหลุม
เราตรงเงินที่เรา
โอ้หลุมปลาใหญ่เนี่ย
ไล่ปลาออกจากท่อตรงเงินเอาตะข่ายขึงไว้ แล้วเราก็ขึงเชือกตรงนี้ เตรียมที่จะเตรียมที่จะขึงดาง หารองเท้าไปตรงนู้น แต่ก่อนที่เราจะขึงดาง เรามาไล่ปลาจากฝั่งนี้ครับผม ไล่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 ทำเป็นขามดางอันนี้ไป แล้วก็ไปอยู่ตรงนู้น แล้วเราก็จะหว่านแหช่วงนู้นแหละครับผม สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับ <laughs> น้องๆมาตกปลาเนาะ <laughs> เอาดางลงนะครับผมที่นี่ แล้วเราก็จะหว่านฝั่งนี้ครับนี่ หว่านฝั่งนี้ก่อน
มันโป่งไงใช่
อ่ะมาทดเปิดเลย
พูดเป็นอะไรล่ะ
ไก่ย่านกิ้งหรือว่าไก่
ฉากแรกครับพานทน โอ้โห
โอ้ยหวานเป็นรูปหัวใจด้วย
แตกดีครับพี่น้อง พานทนเก่งครับ
อันนี้ให้พานโทนเหมาเลยเด้อ
บานเฮียนี่ เก่งทุกเรื่องพานทน
นี่ก็ล่ำหน้าท่อแล้ว
ฉากแรกเนี่ยมีตัวเลยครับผม พานทน สงสัยจะเหมือนเดิมหรือเปล่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยหรือเปล่า
ใช่จานที่สอง
จานแรกก็ว่า
เออ
อาจจะมัน
นู่นพานไก่ไปแล้วครับนี
โอ้นั่นเนี่ยโอ้
่
ทำเลสวยด้วยตรงนั้นนะผมบอกเลย
มาแล้วพานไก่
เหมือนเดิมเลย
ปลานิลใหญ่กับพานไก่เลยครับฉากที่สอง พานไก่อย่าทำพานทนร้องไห้เด้อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบโอ้ตายเลยพวก
ได้มาหนึ่งแต้มครับสำหรับหมายใหม่
แต่มันไม่ค่อยอ้วนเนาะ
ปลากระสูบครับฝีมือน้องทาม
ตัวก็ซ้ำนี่แหละจ้ะ
หากินริมคันนา ปลากระสูบตัว สวยๆเลยครับเนี่ย
นู่นเด้อเอ้ยกระชังนู่นเด้อ
แต้มแรกครับสำหรับหมายใหม่
เป็นปลาน้อยสูบน้อยเฉยเลย
ครับ
ไงพี่
หมายที่สองก็ไม่ค่อยคือครับ เก็บของแล้วครับ เก็บแหเก็บดางกันแล้ว คงจะพอเพียงเท่านี้ครับวันนี้ ครับผม ตอนนี้เกือบบ่ายสามแล้วครับ เก็บของกลับกันแล้วครับผม ครับผลงานรวมสำหรับวันนี้ ปลาตะเพียนสิบสองตัวครับ ตัวเท่าฝ่ามือนี่ ดูครับนี่
เท่ากับปลานิลตัวเดียวสองตัว
โอ้โหแต่ว่านี่ครับโทฟี่ของเรา โอ้ยมือผมเล็กไปเลยครับ ดู ยิ่งใหญ่อลังการครับ แล้วก็ปลาบูหนึ่งตัวปลากระสูบสองตัว ครับสำหรับคลิปนี้น้าเก๋อีสานพอกระเทิน ขอลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามขอบคุณคอมเมนต์ต่างๆขอบคุณข้อแนะนำดีๆจากทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเก๋อีสานพอกระเทินและทีมงานขอลาพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อลืมขอบคุณพานกบขอบคุณพานกบด้วยนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณพานกบด้วยนะครับ
ครับผม